ความสัมพันธ์นะคะว่าแบบยังดีกัน
อ๋อยังยังเหมือนเดิมค่ะปกติอยู่ค่ะ <laughs> ยังไม่มีอะไรค่ะ
หลังๆมาก็เหมือนลงรูปเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้มันมันเหมือนเป็นการแบบ ยังยืนยันว่ายัง
อ๋อ
ยังรักกันดี
จริงๆหนูแบบส่วนใหญ่ที่ลงก็เป็นงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันเป็นแบบเหมือนไปถ่ายแบบด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ลงแต่ว่าไลฟ์สไตล์ปกติหนูไม่ค่อยเหมือนเวลาไปทำกิจกรรมอะไรมันไม่ได้มีคนถ่ายให้ส่วนใหญ่ก็จะแบบผัดกันถ่ายก็เลยไม่ค่อยมีภาพคู่เท่าไหร่
ที่ผ่านมามันแอบมีปัญหา
อ๋อคือหนูรู้สึกว่าแบบคือเมื่อก่อนเราจะคิดว่าแบบไม่ปกติเพราะเรารู้สึกว่าเอ้ยแบบเราไม่เคยมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าถ้ามีเรื่องอะไรที่มันแบบรู้สึกขัดใจนิดหน่อยเรารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันแบบไม่โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนเขาก็ค่อย อธิบายว่าแบบเอ้ยมันเป็นเรื่องปกตินะคนเป็นแฟนกันมันก็จะมีแบบไม่เข้าใจบ้างแล้วก็เราก็ปรับกันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็จะเหมือนค่อยค่อยแบบ อธิบายให้เราฟังอะไรเงี้ยค่ะว่าว่ามันแบบเดี๋ยวมันก็จะแบบต้องปรับไปเรื่อยๆอันนี้แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรเงี้ยค่ะ เพราะเราชอบถามเขาว่าแบบเอ้ยถ้ามันมีหนึ่งอันไม่เหมือนกันสองอันไม่เหมือนกันอันนี้มันคือโอเคไหมอะไรเขาก็บอกว่าเอ้ยปกติอะไรเงี้ยเราก็โอเค
ส่วนใหญ่ใครงอนใครคะ
คือหนูว่าแบบไม่ได้เป็นงอนแต่บางทีเราจะชอบเหมือนหนูชอบเป็นคนเหมือนแบบหาเขาเรียกว่าอะไรคะหาคำตอบอะไรเงี้ยค่ะเหมือนแบบเช่นแบบสมมติเรามีไลฟ์สไตล์แบบนี้เขาไม่เหมือนกันอนาคตจะมีปัญหาไหมนู่นนี่เขาก็จะคอยอธิบายว่าแบบมันไม่ได้มีอะไรแล้วก็เหมือนมันก็ปรับกันได้อะไรเงี้ยค่ะใช่
คือเหมือนกับว่าเขาพยายามทำให้มันดูเป็นเรื่องเล็ก
ใช่ใช่คือแล้วคือพอหนูรู้สึกว่าพอเราแบบคบกันนานขึ้นเนี้ยค่ะมันก็เออมันก็เป็นเรื่องเล็กจริงๆถ้าเทียบกับเรื่องคนอื่นอะไรเงี้ยบางทีเราเห็นแบบเออแบบคนที่เขามีปัญหาจริงๆคือเออมันเรื่องใหญ่จริงๆแต่ของเรามันก็มันก็เป็นแบบเออเขาเรียกว่าอะไรชีวิตประจำวันทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่ที่แบบมีปัญหากันเป็นเรื่องอะไร
โอ้โห
น้อยอย่างเงี้ยหรอ
ก็แบบ อืม ใช่ค่ะแบบเรื่องเรื่องแบบเวเวลาหนูเมื่อก่อนจะเป็นคนแบบซีเรียสเรื่องเวลามากๆแบบต้องแบบนัดอะไรเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เหมือนเราก็ปรับเราก็เหมือนพยายามคิดว่าแบบ เออมันก็สบายสบายได้บ้างบางทีเราก็ไม่ต้องซีเรียสเยอะขึ้นหนูเป็นเด็กแบบเป็นนักกีฬาอะไรเงี้ยค่ะแล้วบางทีเราชอบแบบจัดตารางใช่จัดตารางชีวิตว่าแบบต้องเหมือนแบบถ้าเวลานี้ถึงเวลานี้เราจะทำอะไรแล้วบางทีแบบถ้ามันคลาดเคลื่อนเราจะเริ่มซีเรียสแล้วอะไรเงี้ยค่ะใช่ใช่ตอนหลังมาก็รู้สึกว่าอ่ะก็ปรับปรับอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งซึ่งตัวพี่ก็อตเขาอาจจะ relax กว่า
ใช่ใช่เหมือนเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยรู้เลยว่ามีคนใช้ชีวิตแบบนี้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาเขาก็บอกว่าแบบมาเขาให้เราบอกว่าแบบเอ้ยใช้ชีวิตชิลๆบ้างแบบอย่าไปเครียดขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออก็ ก็เริ่มเริ่มโอเคแล้วอะไรเงี้ยค่ะเริ่มแบบไม่ซีเรียสเยอะแล้ว
เออ
กี่ปีแล้ว
กี่ปี
ประมาณสี่ปีค่ะใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ก็คือยังต้องปรับ
ก็มีมีบ้างค่ะแต่ว่าหนูว่าหลายๆอย่างก็เหมือนตั้งแต่เป็นเพื่อนมาเราก็รู้จักเขาเยอะมาแบบมากๆแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องแบบอนาคตที่แบบไม่รู้ว่าวันหนึงเราโตขึ้นหรืออะไรมันจะมีอะไรต้องปรับอีกหรือเปล่าแต่ทุกวันนี้โอเคแล้วค่ะ
อื
ยืนยันเนาะว่า
ยังดีอยู่
ยังยังดียังปกติดีอยู่ค่ะอ๋อไม่ไม่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่ก็อตยังดูแลดี
ดีค่ะเหมือนเดิมค่ะ
เขาใส่ใจอะไรเราไหมพอเราบอกว่าเออเรื่องนี้แบบต้องปรับนะเรื่องนี้ต้อง
ค่ะจริงๆถ้าแบบตั้งแต่แรกๆเลยอะไรเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าเราก็ปรับกันมาแบบเยอะมากๆเขาก็เหมือนโตขึ้นแล้วหลายๆอย่างที่แบบ ที่ตอนเป็นเพื่อนเรารู้ว่าเขาแบบไม่ใช่คนแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็ปรับมาแบบจนเรารู้สึกว่าเออเขาก็น่ารักมากๆที่ที่ก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็เหมือนโตไปด้วยกันแบบหนูก็ปรับด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ใหญ่ที่สุดที่ทะเลาะกันนะคะคือเรื่องอะไร เรื่องใหญ่ที่สุด
เรื่องใหญ่ที่สุด
เรื่องใหญ่ที่สุดเหรอคะหนูว่าแบบพวกเรื่องความสะอาดเลยคือหนูเป็นคนสะอาดมากๆแล้วแต่จริงๆไม่ใช่แค่ก็อตหรอกค่ะแบบจริงๆครอบครัวหนูคุณแม่ทุกคนก็บอกว่าเออเราแบบ สะอาดมากจนบางทีแม่ก็ยังเครียดเลยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกเบาๆลงหน่อยแบบไม่งั้นแบบทุกคนจะอึดอัดอะไรเงี้ยค่ะ
เราจะอะไรขนาดนั้น
โอ้โหหนูแบบ
ยังไงแบบว่า
เหมือน
แอลกอฮอล์
อ๋อไม่ค่ะแบบ เช่นสมมติว่า บางทีเรารู้สึกว่าใครแบบกินอาหารกินขนมตกเราก็จะแบบเหมือนนั่งจ้อง <laughs> แล้วก็รอเก็บแบบไม่ไม่ชอบให้เหมือนมีอะไรแบบสกปรกเหมือนหนูอยู่คนเดียวมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะบางทีคุณแม่มาเยี่ยมน้องชายมาแข่งแบดกรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบ มีอะไรเปื้อนนิดนึงเราก็จะคอยตามเดินเก็บตลอดเวลาเหมือนทุกคนก็จะรู้สึกกดดันอะไรเงี้ยค่ะใช่ใช่
ของทุกอย่างในบ้านเป็นระเบียบ
ใช่ว่าหนูแพ้หนูรู้สึกว่าหนูแพ้ฝุ่นด้วยเราก็จะเหมือนคอยแบบดูดเช็ดเก็บทุกอย่างตลอดเวลาแล้วก็แบบ ชอบเคลียร์ของออกตลอดอะไรเงี้ยค่ะใครเอาอะไรมาวางปุ๊บเราก็จะแบบใช้ไหมไม่ใช้เราเอาไปทิ้งเลยนะอะไรเงี้ย
เรื่องนี้พี่ก็อตคือเขา
เขาก็แรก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 ๆเขาก็เขาก็ซีเรียสเหมือนมีช่วงหนึ่งบางช่วงเขาก็ใช้วิธีแบบ อ่างั้นงั้นรอข้างนอกไม่ไม่เข้าห้องเลยอะไรเงี้ยค่ะแบบเพราะว่าแบบใช่เหมือนบางทีแบบ
เขากลัวทำบอก
ใช่ใช่เขาบอกแบบเออก็เขาไม่ซีเรียสเขาก็ปรับได้เขาบอกว่าแบบเออก็แต่ตอนนี้หนูสวนหนูก็เบาลงแล้วอะค่ะใช่
คือยังไงเราเราต้องไม่มองมันสกปรก
คือเราก็จะรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวแบบถ้าทุกอย่างมันสกปรกเราทิ้งไว้แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยเก็บทีเดียวแบบค่อยทำความสะอาดคนที่เขาอยู่จะได้แบบไม่เครียดอะไรเงี้ยค่ะ
เราเรียกว่าเราเราปงเราปงมากกว่าเดิมไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าแบบเราควรแบบเหมือนบางทีมันเหมือนพอเราเหมือนมีช่วงที่คุยกันจริงๆว่าแบบเออแบบเนี้ยทุกคนเครียดอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเออเราก็เศร้าที่รู้สึกว่าเราไม่รู้เลยว่าแบบ สิ่งที่เราเก็บตลอดมันทำให้คนอื่นแบบเครียดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเออเราก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนเครียดงั้นเราก็รอก่อนหรือว่าบางทีก็ไม่ไม่อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยให้เขาแบบเต็มที่เลยแล้วเราค่อยเก็บทีเดียวเงี้ย
แต่ว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ
ใช่ใช่ค่ะ
เพิ่มแล้วพี่ริชชี่เผลอพูดว่าแบบถ้าไปสักต้องต้องแต่งงานอะไรอย่างนี้มันยังไงหลังแต่ง
อ๋อหนูหนูอ่ะ หนูหนูพูดพูดเล่นค่ะแต่ว่าคือคุณแม่ก็ได้ดูคุณแม่ก็บอกว่าแบบเอ้ยอย่าพูดไปเรื่อยอย่าแม่โดนเพื่อนล้อเต็มเลยอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบเหมือนเราพูดเรื่องอะไรพวกนี้แต่จริงๆก็แบบหนูก็แซวเขาเล่นๆค่ะเพราะว่ารู้สึกว่า แบบตอนแรกเขาบอกเขาลบเพราะเขาเรื่องงานอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าถ้าแบบยังทำงานอยู่ก็อย่าเพิ่งสักเลยก็เลยแบบแซวเล่นๆเฉยๆว่าแบบถ้าแต่งงานแล้วอะไรแบบค่อยค่อยว่ากันอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม อ่าแล้วเราแล้วเรามีคุยเรื่องแต่งงานกันบ้างไหมคะ
ผม ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่า คืออายุก็อาจจะแบบโตแล้วก็จริงแต่ว่าหนูว่าหนู ความเป็นหนูไม่ได้โตขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เพิ่งมีแฟนด้วยก็มีอะไรหลายอย่างที่อาจจะต้องแบบเรียนรู้และหลายๆอย่างหนูก็เพิ่งแบบเพิ่งรู้เองว่าแบบเออการมีแฟนมันแบบต้องเป็นยังไงรู้สึกยังไงคิดว่าอาจจะใช้เวลาอีกแบบเยอะๆอยู่อะค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.